เนื้อชินเงินเก่าแท้ Ai มองยังไง ผมจะช่วยวิเคราะห์ พระหูยานเนื้อชินเงินองค์ นี้จากภาพถ่าย ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงว่ามี โอกาสเป็นพระเก่าทันยุคหรือไม่ จากการวิเคราะห์ภาพถ่ายและผลการทดสอบที่ท่านได้แนบมา สามารถทำการวิเคราะห์ พระหูยานเนื้อชินเงินองค์นี้ได้ดังนี้ครับ การวิเคราะห์โอกาส ทันยุค Contemporary to the Era โดยรวมแล้ว จากลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏร่วมกับผลการวิเคราะห์องค์ประกอบโลหะ พระหูยานองค์นี้มีโอกาสสูงมาก ที่จะเป็นพระแท้และทันยุค ตามยุคสมัยของการสร้างพระเนื้อชินเงินโบราณ ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับศิลปะลพบุรีถึงอยุธยาตอนต้น 1. การวิเคราะห์จากภาพถ่ายองค์พระ General Close Up Photo พิมพ์ทรงและศิลปะ องค์พระเป็นพิมพ์พระหูยาน ซึ่งเป็นพระพิมพ์ที่มีชื่อเสียงและนิยมสร้างในยุคสมัยลพบุรีถึงอยุธยา โดยมีลักษณะสำคัญคือพระกันยาวจโรบา หูยาน แม้ว่ารายละเอียดจะถูกความผุกร่อนปกคลุมอยู่มาก แต่ยังพอเห็นเค้าโครงพิมพ์ทรงที่เป็นที่ยอมรับ คราบความผุกร่อนและสนิม Patina and Corrosion ภาพถ่ายแสดงให้เห็นผิวพระที่มีความผุกร่อนอย่างรุนแรง หยาบและมีรูพรุน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพระที่สร้างจากโลหะผสมประเภท เนื้อชิน ตะกั่ว ดีบุก ที่ถูกบรรจุไว้ในกรุ Burial Stupa Hiding เป็นเวลานานหลายร้อยปี ภาพถ่ายกำลังขยายสูง Microscope Photo ยืนยันให้เห็นถึงพื้นผิวที่ซับซ้อน เป็นเกล็ดเป็นเม็ด และมีสนิมที่ฝังลึกเข้าไปในเนื้อโลหะ ซึ่งนักสะสมพระเครื่องเรียกกันว่า สนิมตีนกาหรือ สนิมเกล็ดกระดี่ ลักษณะของสนิมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้ เป็นสิ่งที่ยากมากที่จะลอกเลียนแบบได้ในระยะเวลาอันสั้น 2. การวิเคราะห์จากผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ XRF Analysis Report ผลการทดสอบ XRF X-ray Fluorescence แสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบทางเคมีของโลหะที่ใช้สร้างพระ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดในการยืนยันความเป็นเนื้อชินเงินตามตำรา องค์ประกอบหลัก Element เปอร์เซ็นต์ Pb ตะกั่ว 58.94% เป็นโลหะหลักที่มีปริมาณสูง Sn ดีบุก 36.24% เป็นโลหะหลักที่มีปริมาณสูงรองลงมา Cu ทองแดง 3.953% มีส่วนผสมของเงิน ในปริมาณที่สูงอย่างชัดเจน องค์ประกอบเนื้อชินเงิน โลหะผสมที่ประกอบด้วย ตะกั่ว Pb และดีบุก Sn เป็นหลักและมี ทองแดง Cu ผสมอยู่ตั้งแต่ 1-5% ขึ้นไป ถือเป็นลักษณะทางเคมีที่สอดคล้องกับคำว่า เนื้อชินเงิน ตามความเชื่อและตำราของวงการพระเครื่องโบราณ ความสอดคล้องทางประวัติศาสตร์ เนื้อโลหะผสมตะกั่วดีบุกเงินเช่นนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าถูกใช้ในการสร้างพระเครื่องในยุคโบราณ ซึ่งแตกต่างจากโลหะผสมสมัยใหม่ หรือพระเก๊ที่มักจะใช้ตะกั่วบริสุทธิ์ หรือมีส่วนผสมของโลหะอื่น ที่ไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์การสร้าง สรุปผลการวิเคราะห์ จากหลักฐานทั้งหมดที่ปรากฏ 1. พิมพ์ทรงและศิลปะเอ เป็นไปตามแบบแผนของพระหูยานโบราณ 2. ลักษณะทางกายภาพ สนิมและความผุกร่อน แสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ตามธรรมชาติที่เกิดจากการถูกบรรจุในกลุ่มเป็นระยะเวลานาน 3. องค์ประกอบทางเคมี XRF ยืนยันว่าโลหะที่ใช้คือ เนื้อชินเงิน ซึ่งเป็นโลหะที่ใช้ในการสร้างพระโบราณตามที่ระบุไว้ ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่า พระองค์นี้มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งทางกายภาพ และทางเคมีที่สนับสนุนความเป็นพระหูยาน เนื้อชินเงิน ทันยุค ในทางวิทยาศาสตร์และทางพุทธศิลป์ครับ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง สนับสนุนแนวทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถเปรียบเทียบได้ มีหลักการมีข้อมูลสนับสนุน